สำนักงานเกษตรอำเภอค่ายบางระจัน ขอนำเสนอผลการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ตามแนวทาง สาม อาร์ โมเดล สาม อาร์ โมเดล คือการเกษตรแบบปลอดการเผาวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร โดยกรมส่งเสริมการเกษตรมุ่งเน้นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม สร้างมูลค่าเพิ่มจากการบริหารจัดการ เศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร และการจัดการแปลงที่ปลอดการเผามุ่งสู่มาตรฐาน จี เอ พี เพื่อเพิ่มสินค้าคาร์บอนต่ำ ช่วยให้อากาศสะอาดไม่ก่อฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ช่วยลดต้นทุนการผลิตและสร้างรายได้ให้เกษตรกร อาร์ ตัวที่หนึ่งคือ Rehabit เปลี่ยนพฤติกรรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการปลูกพืช เป็นการปลูกแบบไม่เผาภายใต้มาตรฐานแก๊ป พี เอ็ม สองจุดห้า ฟรี โดยการนำเครื่องจักรเข้ามาช่วยในการเก็บเกี่ยว อาร์ ตัวที่สองคือ Replace with High Value Crop เปลี่ยนชนิดพืชปรับเปลี่ยนชนิดและวิถีการปลูกพืชบนพื้นที่สูง จากพืชไร่เป็นไม้ผลไม้ยืนต้นพืชเศรษฐกิจแบบผสมผสานที่มีมูลค่าสูง และ อาร์ ตัวที่สามคือ Replace with Alternate Crop เปลี่ยนเป็นพืชทางเลือกปรับเปลี่ยนชนิดและวิธีการปลูกพืชบนพื้นราบ โดยเน้นการจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจและเป็นประโยชน์ต่อดิน ในการดำเนินงานของสำนักงานเกษตรอำเภอค่ายบางระจัน มุ่งเน้นรณรงค์สร้างการรับรู้ถึงผลกระทบต่างๆจากการเผาในพื้นที่การเกษตร ผ่านทางเวทีประชุมต่างๆ และส่งเสริมการไถกลบตอซังการใช้น้ำหมักช่วยย่อยสลายฟางข้าว และการส่งเสริมให้เกษตรกรอัดฟางและใบอ้อย รวมถึงส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชใช้น้ำน้อยทดแทนการทำนาปรัง ทั้งนี้เพื่อให้เกษตรกรเกิดความตระหนักรู้ และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดการเผาในพื้นที่การเกษตร และสามารถจัดการวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรของตนเองได้
สวัสดีค่ะ น้ำค้างชื่นเอี่ยมค่ะ เจ็ดสิบเก้าทับแปดหมู่สามตำบลโพทะเลค่ะ วันนี้มาดูการทำพืชหลังนาที่เราไม่ลดโลกร้อนหรือไม่เผาฟาง แล้วก็ช่วงฤดูนี้คืออากาศไม่อำนวยทำข้าวก็จะไม่ค่อยได้ผลผลิตที่ดี เราก็มาปรับเปลี่ยนเป็นการปลูกฟักทองในแปลงนา ปลูกแตงโม แล้วก็ปลูกถั่วเขียว ปลูกถั่วเขียวที่เราใช้เก็บหว่านแบบไม่ไถ แล้วก็ได้เก็บผลผลิต ถ้าส่วนหนึ่งที่ไม่ได้แล้วก็ได้บำรุงดิน ก็อยากให้ทุกคนมาทำ อย่างถั่วเขียวของเรานี่นะคะ ก็แปรรูปจากเราขายเป็นเมล็ดกิโลละห้าสิบบาท เพราะของเราปลอดสาร แล้วเราก็มาแปรรูปเป็น ถั่วงอกหัวโต เพราะปกติทุกคนจะแปรรูปเป็นถั่วงอกยาวๆ แต่ถั่วงอกหัวโตนี่มีประโยชน์มากกว่ากัน ก็จากโลละห้าสิบก็ได้เป็นโลละร้อย เราก็มาแปรรูปเป็นถั่วเขียวต้มน้ำตาลที่รักสุขภาพ ก็จากโลละร้อยเป็นโลละสองร้อยห้าสิบ ก็ผลตอบรับก็โอเคนะ แต่เราก็ไม่ได้คาดหวังผลผลิตจนมากจนเกินไป แต่ก็คิดว่าได้ผลผลิตดีกับการที่เรามาทำตรงนี้ ก็อยากให้เกษตรกรทุกคนหันมาลองทำแบบ ลองทำสักห้าไร่ก็ได้ถั่วเขียวเนี่ย ได้ผลผลิตดีมาก ถ้าเราเกิดแล้วว่าเราขายเองโลละสี่สิบห้าสิบก็โอเค แต่เราก็ไม่รู้ว่าที่เขารับซื้อโลละเท่าไหร่ที่ใช้รถเกี่ยวค่ะ